ติว่องไวเป็นมหาสติเนี่ยเป็นสัมมาสติเนี่ยมันเข้าเลย เข้า มรรคมีองค์แปดเนี่ย ใช่ไหมทำตรงเนี้ย แล้วมันชัดเจน นะ ขอให้รู้ว่า เรามาฝึกตรงเนี้ย มันได้มันคุมหมดเลย เราอย่าไปเอาพระโสดาบันง่ายๆมันง่ายไป นะเอาตรงเนี้ยลองมาทำตรงนี้ก่อน ทำไม่ได้แล้วก็ เอาตามเขาก็ได้ <laughs> มันง่ายดี นะ มาสู้ทางนี้ก่อน สู้ไม่ไหวแล้วก็ไปหาเขา <laughs> โอ้ยไม่ไหวเอาโสดาบันง่ายๆดีกว่า นะ คนแห่ไปเป็นแสนๆ เรายอมรับเลย ก็โชคดีอาตมาก็ไปฟัง ไปอเมริกายังไปนั่งฟังเขา ไปสนทนาเขา เราก็พูดตามของเรา เขาพูดของเขาเราก็พูด แต่พอมีโอกาสเราพูดบ้างเราก็พูด ของเราเราเข้าใจอย่างนี้เราเข้าใจอย่างนี้คุณก็ท่านเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่ว่ากัน แต่มันง่ายไป ง่ายไป นะก็คือคราวนี้ฝากไว้ว่า ของที่มันได้ง่าย มันต้องระวัง นะแต่ของยากๆเนี่ยมันต้องทำให้เหมือน นะ ความอัศจรรย์ของจิตมันจะเกิดมรรคมันประชุมรวมกันยังไงมันจะต้องชัดนะ ตาม ธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเนี่ย จักษุได้เกิดขึ้นแล้ว วิญญาณได้เกิดขึ้นแล้วปัญญาได้เกิดขึ้นแล้ววิทยาความอัศจรรย์ของจิตได้เกิดขึ้นแล้ว นะ แสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว เมื่อเกิดความอัศจรรย์ที่จิตแล้วล่วงเทวานุภาพเสียหมดเนี่ย ท่านจะต้องรู้แล้วว่าโอ้โหมันอัศจรรย์ขนาดนั้นล่วงเทวานุภาพเสียหมด แสดงว่ามันโอ้โหพระโสดาบันนี่มีพลานุภาพที่มากกว่าพระโสดาบัน มากกว่าพระเทวดาและพรหมอีกเสียหมดเนี่ย ตรงนี้ท่านจะเข้าใจท่านจะอ๋ออะไรไม่มีอะไรสงสัย